น้าโชติอาชีพพนักงานการรถไฟ น้าไปได้แฟนที่อำเภอสระแก้ว ปัจจุบันยกฐานะเป็นจังหวัดสระแก้ว เมื่อพี่น้องต่างแยกย้ายไปมีครอบครัว หากมีเวลาจะมาเยี่ยมเยือนกัน ผมเองมักติดตามแม่ไปด้วย แม่ภูมิใจที่น้าได้งานการมั่นคง และหวังผลักดันให้ผมได้งานนี้ตามน้าในวันข้างหน้า คนยุคนั้น หรืออาจจะยุคนี้ด้วย มักมองงานราชการมีความมั่นคง แม้จะเป็นงานของรัฐวิสาหกิจ ก็ยังดูดีกว่างานเอกชน แม้เราแม่ลูกจะอาศัยอยู่ในกรุงเทพ ระยะทางไปถึงที่หมายคือสระแก้ว ประมาณ 130 กิโลเมตร ผมกับแม่โดยสารรถไฟ จากหัวลำโพงไปลงที่สถานี ทันทีที่ก้าวลงจากขบวน ก็จะพบนาโชติยืนโบกธงอยู่ ทำหน้าที่ให้สัญญาณการเดินทางของรถไฟ เมื่อถึงเวลาที่ขบวนรถจะเคลื่อนออกจากชานชาลา รวมทั้งดูแลความปลอดภัยให้ผู้โดยสาร บ้านพักของน้าก็อยู่ในละแวกสถานี ขากลับเราก็ขึ้นที่สถานีไปลงที่หัวลำโพง จึงไม่รู้สึกเลยว่า การเดินทางไปกลับนั้นลำบาก และไกลแต่อย่างใด หลังจากทานมื้อเย็น แม่คุยกับน้าจนหายคิดถึงแล้ว ช่วงนั้นเผอิญแฟนของน้าไปเยี่ยมบ้านแม่ น้าก็เลยอนุญาตให้ผมไปนอนห้องด้วยได้ คืนนั้นผมนอนคุยกับน้าโชติ น้าเล่าหลายเรื่องให้ผมฟัง รวมทั้งตอนมาทำงานใหม่ๆ ช่วงวันหยุดได้มีโอกาสตามไปเที่ยวหลายแหล่ง ทั้งในเมืองและตามชนบท ผมมาสะดุดหูตรงเที่ยวป่า เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น หนึ่งในเรื่องที่ผมฟังจนติดหูไม่รู้ลืม คือประสบการณ์นั่งห้างของน้า ฟังจนดึกดื่นเที่ยงคืนเลยครับ แม่ก็เคาะฝาผนังมาจากห้องข้างๆ เตือนให้ผมอย่ารบกวนน้า น้าโชติบอกไม่เป็นไร พรุ่งนี้เป็นวันหยุด ตื่นสายได้ และจะพาไปเที่ยวซื้อของฝากด้วย เรื่องมันเริ่มต้นในเช้าวันที่อากาศสดใส น้าโชติแต่งตัวทะมัดทะแมงออกจากบ้านพัก กำลังคิดอยู่เลยว่า วันหยุดนี้จะทำกิจกรรมอะไรดี ในเมื่อเพิ่งย้ายมาประจำที่นี่ได้ไม่นาน อยากจะเปิดหูเปิดตา กำลังจะเรียกรถรับจ้างให้ไปส่งในตัวเมือง หวังจะซื้อหาของใช้ ในตอนนั้นเพื่อนรุ่นพี่สองคนขับรถผ่านมาเจอเข้า เลยหยุดทัก คนขับรถชื่อสีบาน คนนั่งเบาะข้างชื่อพี่แย้ม ให้บังเอิญมีวันหยุดตรงกัน พอพี่เขาออกปากชักชวนให้ไปเที่ยวป่าด้วยกันไหม นาโชติเคยมีความคิดอยากเที่ยวป่า แต่ยังไม่สนิทกับสองคนนี้ จึงไม่กล้าเอ่ยปากขอ ในเมื่อเอ่ยปากมาก่อนก็ดีแล้ว น้าขอตัวเข้าไปเอาสัมภาระกับเปลี่ยนเสื้อผ้า ให้เหมาะกับการเที่ยวป่า นาโชติบอกว่าพี่สีบานกับพี่แย้ม สองคนนี้เที่ยวป่าจนช่ำชอง ย้ายไปอยู่สถานีที่ไหน ก็จะหาโอกาสเที่ยวป่าละแวกใกล้เคียง ไปมาแล้วป่าทุกภาค ยิ่งมาเจอคนรู้ใจยิ่งไปกันใหญ่ ป่าไหนที่ว่าดุก็พร้อมจะลุยไปให้ถึง รถยนต์มุ่งหน้าไปถึงหมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่ง พี่สีบานรู้จักพรานป่าท้องถิ่น แกชื่อพรานอุ่น หมายใจจะให้นำทางเที่ยวป่า สิ้นสุดอาณาเขตบ้าน ก็เข้าสู่อาณาเขตป่าใหญ่ ยุคนั้นป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ รวมทั้งการบังคับกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่า ยังไม่เข้มงวดพอ คนมีสี มีหน้าที่การงานทางราชการหน่อย ตำรวจกับฝ่ายปกครองมักเกรงใจ ผิดกับที่ปฏิบัติกับชาวบ้าน เป็นอันว่าเราต้องจอดรถทิ้งไว้ที่บ้านพรานอุ่น จากนั้นก็เดินตามกันไป มีคนติดตามมาอีกรวมเป็น5 คน เป็นหลานของพรานชื่อเกิด ยังเป็นเด็กวัยเรียนอยู่เลย แต่เด็กยุคนั้น ส่วนน้อยที่จะได้เรียนต่อมัธยม ด้วยขัดสนในทุนทรัพย์ พรานอุ่นตั้งหน้าเดินไม่ยอมพูดอะไรเลย ปากก็พ่นควันยาสูบ นาโชติเข้าใจแกต้องการทำเวลา จนแล้วจนรอด เรายังไม่รู้เลยว่าจะไปเที่ยวป่าไหน หลานของแกก็เงียบเหมือนไม่เต็มใจจะมา น้ายอมรับกับตัวเองว่าใหม่กับป่าที่สุดในกลุ่ม เดินไปก็คอยตบคอยเคลียยุง มันช่างชุมเหลือร้าย เพิ่งสังเกตตอนนี้เอง ทำไมพรานชอบสูบยา ในเมื่อของพวกนี้แมลงไม่ชอบ ทั้ง5 คนเดินผ่านไร่ข้าวโพด เกษตรกรเพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิต ทัดวิสัยไม่เพลินตาแต่อย่างใด ช่วงนี้คนเลยว่างงานกัน หนึ่งในนั้นคือพรานอุ่น ปกติแกไม่ได้รับจ้างนำทาง คนเมืองมักทำผิดป่า จะพลอยทำให้พรานยุ่งยากไปเสียเปล่า ที่รับงานนี้ก็เพราะเพื่อนพรานด้วยกันแนะนำมา พรานอุ่นพามาหยุดยืนดูหมู่ต้นไม้ แข่งลำต้นชูกิ่งก้านรับแดดยามบ่ายคล้อย จนเหลืองอร่ามตา ต่างกับเบื้องล่าง ร่มจนคลึ้มดำ พรานถึงยอมเปิดปากบอก เราเริ่มต้นเดินทางเกือบเที่ยงวัน คงไปได้ไม่ไกล เลยจะพาไปนั่งห้างในเขตดงดำ ช่วงนี้ผลกระบอกกำลังหล่น มีสัตว์ป่ามากิน พอพูดจบ แกก็จัดแจงจุดธูปเทียนไหว้ผีป่าเจ้าเขา บรรดานักท่องเที่ยวคนเมือง ก็พลอยทำตามอย่างตั้งใจ ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คนเก่าแก่เขามีครูของเขา ใครๆก็ไม่ชอบให้มาดูถูก พรานอุ่นทีแรกยังไว้ท่าที กับสีบานด้วยแล้ว รู้จักเพียงผิวเผิน พอเห็นทั้งสามคนทำตามอย่างตั้งใจ แกจึงเปลี่ยนท่าทีมายิ้มแย้ม ปากปลาใสมากขึ้น และตอบทุกคำถามที่รู้ ทั้งหมดนี้คงเป็นเพราะความมีกาลเทศะ ไม่ดูถูกในสิ่งที่แกทำ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีจึงบุกบั่นกันต่อไป เป็นเรื่องแปลกเกี่ยวกับร่างกายคน พอได้นั่งหรือหยุดพัก อาการล้าจะจู่โจมทันที แม้หยุดพักไม่นานนัก พอเริ่มต้นเดิน คราวนี้กล้ามเนื้อมันฟ้องให้หยุดพักได้แล้ว เล่นเอานาโชติแข้งขาอ่อนเปลี้ยไปถนัดใจ แลดูแต่ละคนยังเฉยอยู่เลย คงจะชินเดินหนักกันแล้ว คนหนุ่มแน่นยังต้องกัดฟันฝืนเดินต่อไป พรานอุ่นได้ยินเสียงหายใจหอบ จึงหันมาบอกให้ทนอีกหน่อย เราจะพักกันที่ข้างลำห้วย มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ใครจะล้างเนื้อล้างตัวก็ได้ไม่ว่ากัน หลังจากนั้นจะขึ้นห้างที่แกกับเพื่อนพราน ช่วยกันคัดเอาไว้เมื่อไม่กี่วันก่อน เถาวัลย์ร้อยกับไม้ลูกห้างไม่ผุ มีความมั่นคงแข็งแรงดี พี่สีบานเข้ามาถามไหวไหม นาโชติมือกุมหัวเข่า เพียงพยักหน้ารับว่าไหว แม้เหนื่อยหนักไม่ปริปากบ่น มีแต่เดินตามลูกเดียวเลย ในที่สุดทุกคนก็มาถึงลำห้วยสายหนึ่ง มีต้นธารมาจากเขาสูง พื้นที่ยืนอยู่กับก้นห้วยมีความลาดชัน เสียงน้ำจึงดังอื้ออึงคล้ายน้ำตก ละอองน้ำกับอากาศถ่ายเท ต้นไม้ขึ้นพอโปร่งตา มีความน่านั่งเล่น เป็นอะไรที่เหมือนรางวัลสำหรับนักท่องเที่ยวป่า หรือจะคล้ายเส้นชัยของนักวิ่งมาราธอน ก็สุดแต่ละคนจะเปรียบเปรย นาโชติกับพวกยืนสูดหายใจเข้าเต็มปอด คราวนี้นาโชติเลือกจะยืน กับเดินไปมากระตุ้นกล้ามเนื้อ ให้รู้ว่ายังต้องรับภาระหนักต่อไป ร่างกายหนุ่มแน่นทำเช่นนั้นได้ พี่สีบานยังชมรุ่นน้องคนนี้ว่าอึดกว่าที่คิดไว้ แบบนี้คงได้ไปเป็นเพื่อนเที่ยวอีกหลายป่า พรานอุ่นสั่งให้เจ้าเกิด ลงไปเอาน้ำมาให้พวกนาย พี่แย้มบอกไม่ต้อง เขาจะขอลงไปล้างตัว กับตักน้ำขึ้นมาพร้อมกัน ในที่สุดก็ลงไปกัน4 คน เจ้าเกิดรู้ทางลง ไปตรงไหนสะดวกเดินไม่ลื่น เพราะดินแถวนั้นชื้นแฉะ อยู่ตลอดทั้งปีคล้ายป่าฝน จะเหลือแต่พรานอุ่น ที่ก่อไฟตั้งหม้อต้มน้ำของแกไป ด้วยคำนวณเวลาดูแล้ว พักกินข้าวเสร็จค่อยขึ้นห้าง คงมืดค่ำพอดี เรามานั่งพักกินข้าวกินปลาก่อนเถอะครับ กลางคืนจะได้ไม่หิว พรานอุ่นบอกทุกคนอย่างอารมณ์ดี ทุกคนลงไปล้างตัวเสร็จก็กลับขึ้นมา ร่างกายได้น้ำ ช่างคล้ายนักมวยได้พักระหว่างยก กลับมาถึงก็เห็นพรานอุ่นทำแกงป่ายอดหวาย กับเนื้อเค็มปิ้งเป็นกับข้าว พอเริ่มลงมือเปิบอาหาร แกก็แนะนำไปด้วยบรรดายอดไม้ ผักป่าหาได้แถวนั้น แกรู้อะไรกินได้บ้าง นาโชติพอได้ลองลิ้มก็อร่อยดี ปกติไม่ใช่คนชอบกินรสขม แต่ยอดหวายขมกลมกล่อมแปลกลิ้นดี พอได้ซดน้ำแกง ความรู้สึกมันเหมือนน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร เรียกร้องให้กินต่อไป ขณะที่ทุกคนกำลังตั้งหน้าเปิบข้าวกันเพลินๆ พลันได้ยินเสียงแปลก เสียงที่ว่าเป็นเสียงกู่ร้อง เราตั้งใจฟังเสียงนั้น มันช่างโหยหวนเยือกเย็นสิ้นดี นาโชติถึงอย่างไรก็ไม่พ้นคนใหม่กับป่า เส้นขนในตัวลุกชัน หนังหัวหนาขึ้นจนชา พี่แย้มขยับมาถามพรานอุ่น มันคือเสียงของตัวอะไรกันแน่ เที่ยวป่ามาหลายทีไม่เคยได้ยิน แกก็เอามือมาจุปากให้เงียบ ก่อนต่างคนต่างนิ่งตามที่แกบอก สักพักเสียงกูร้องแปลกๆน่ากลัวน่ากลัวนั่นก็หายไป แกหันมาบอกพวกเราว่า นั่นแหละคือเสียงผีโป่งค่าง ท่าทางคืนนี้เราจะได้เห็นมัน ไม่ต้องกลัวครับเจ้านาย ผมรับมือได้ <laughs> น้ำเสียงแหบพลากของพราน ในจะหัวเราะไม่รู้เวล่ำเวลา มันฟังดูน่ากลัวกว่าเสียงพวกนั้นเสียอีก พอคนเมืองหน้างาม แกก็ยิ้มเห็นฟันกับเหงือกสีคล้ำ บางซี่หลุดไปตามวัย เป็นเชิงขออย่าได้ถือสา เมื่อกินกันอิ่มหนำดีแล้ว พรานอุ่นสั่งเจ้าเกิด ให้ขุดหลุมฝังเศษอาหารจนมิด ไม่ให้สัตว์อื่นได้กลิ่น เพราะแกบอกว่ามันแปลกกลิ่น สัตว์มันจะไม่ออกมาให้เห็น สิ่งที่ทำให้นาโชต้องแปลกใจคือ มีกระท่อมกับป่าที่ถูกถาง สภาพก็เหมือนไร่ที่ผ่านมา คือชาวไร่ได้เก็บเกี่ยวผลิตไปหมดแล้ว พรานอุ่นหันไปตามสายตาของนาโชต ไม่มองเปล่า ยังชี้นิ้วชวนเจ้าเกิดคุยด้วย พรานครับ ป่าแถวนี้ไม่ได้ไกลจากไร่คนเลยนี่ครับ แล้วนาโชตก็ชี้ไปที่กระท่อม แม้จะโพลเพลใกล้ค่ำพอมองออกมีเงาคนเคลื่อนไหวในนั้น อย่าพยายามรู้เห็นอะไรในป่าแถวนี้เลยครับนาย ไม่รู้จะดีเสียกว่า เชื่อผม แล้วพรานอุ่นก็หายใจดังแรง คล้ายถอนใจ แกไล่ให้เจ้าเกิดไปเดินหัวขบวน แกมาเดินคุมท้ายเอง เจ้าเกิดนึกคันปาก จากเดิมที่นิ่งๆทื่อๆ ตอนหลังเริ่มพูดมากแล้ว บอกเสียงไม่เกินกระซิบ ที่เห็นนั่นคือไรซาก กระท่อมมันก็ร้างไม่มีใครอยู่นานแล้ว ถ้ารู้ความจริงกว่านี้จะสยอง เล่นเอานาโชตตาลุกวาว ถามย้ำว่าจริงๆใช่ไหม เจ้าเด็กนั่นกำลังจะพูดต่อ พลานอุ่นก็เอ็ดใส่ กลางค่ำกลางคืน ใครเขาให้พูดเรื่องผีสาง ไอ้เกิด ฉันเปล่าพูดเรื่องนั้นนะลุง ฉันบอกว่าห้างที่เราจะไปนั่ง คือเก้งชุม เจ้าเกิดมีแววจะกระล่อนเสียแล้ว ทำเอาพี่ๆยิ้มได้ เวลาไม่นานก็เริ่มคุ้นชิน อ่านนิสัยกันและกันออก แล้วทั้งหมดก็ทิ้งไร่ซากไว้เบื้องหลัง เข้าไปในหมู่ป่าไผ่ซางนวล พื้นล่างอุดมไปด้วยปุ่มปมแง่หิน ไหนจะกลิ่นสาบสางของซากสัตว์ เมื่อมาถึงต้นไม้ที่ขัดห้างเอาไว้ มันสูงพอสมควร ปีนขึ้นไปไม่ใช่เรื่องง่าย นาโชติสารภาพในใจ ด้วยกล้ามเนื้อมันล้าไปหมด แล้วจะปีนขึ้นไปได้ไงไหว ทันใดนั้น เจ้าเกิดก็ไปแบกพระองค์มาพาดให้ปีนขึ้นไปได้ หากใครที่นึกภาพไม่ออก พระองค์หน้าตาเป็นอย่างไร มันคือลำไม้ไผ่ที่ลิดแขนง เหลือไว้พอให้เท้าเหยียบได้ ใช้พาดขึ้นต้นไม้สูง เวลาคนไต่ขึ้นไป จะต้องมีคนคอยจับไม่ให้สั่น ด้วยเล็งเห็นแล้ว นาโชติแกไม่ไหวจริงๆ แขนขามันพานจะหมดแรง ทั้งที่เพิ่งจะกินข้าวมาเต็มอิ่ม ห้างทำไว้สองหลัง พอที่จะตะโกนหากันได้ยิน สีบานจะขอขึ้นไปนั่งกับแย้มสองคน ส่วนอีกห้าง พรานอุ่น นาโชติกับเจ้าเกิดนั่ง พรานอุ่นไม่เห็นด้วย จึงขอจัดที่นั่งใหม่ ให้เจ้าเกิดนั่งกับพี่สีบาน เจ้าเกิดนั้นแม้อายุน้อย แต่มีประสบการณ์กับป่าพอสมควร และรู้ระวังอันตรายในป่าแห่งนี้ดี เวลาแค่5 โมงเย็นเศษๆก็มืดมิดทั้งป่า เสียงสัมสัตว์ร้องกันระงม ไหนจะเสียงแมลง หากปล่อยใจผ่านหู มันไม่ต่างจากเปิดเพลงฟังคลอขณะขับรถ กับคนที่ขับรถทางไกลบ่อยจะเข้าใจเสียงเพลง ทำให้ไม่เหงาเท่านั้นเอง เวลาต่อจากนั้น เราทำได้เพียงนั่งคุยกันไปเรื่อยๆ รอเวลาจนพระอาทิตย์ตกดิน เรานั่งคุยกันในความมืด มันน่าแปลกที่ไม่มียุงเลยสักตัวเดียว พลานอุ่นบอกว่าอยู่ที่สูงแบบนี้ ยุงป่ามันไม่ขึ้นมาหรอก มันบินเรี่ยๆหาดูดเลือดกับคน และสัตว์ตามพื้นดินเท่านั้น เราคุยกันจนหมดเรื่องคุย ยิ่งนั่งก็ยิ่งนาน เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ กำลังเคลิ้มเคลิ้มเพราะไม่รู้จะทำอะไร พลันก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นอีก เสียงนั้นโหยหวนมาก พลานอุ่นบอกไม่เกินกระซิบ เข้ามาแล้ว เจ้าของเสียงนั้น เสียงแหวกโวยของสัตว์ป่าที่เคยได้ยินก่อนค่ำมันกลับมาดังอีกครั้งท่ามกลางความมืด ไม่อาจหาที่มาของเสียงได้ อีกห้างที่มีสีบานกับเจ้าเกิด ที่ฉายไฟค้นหาเจ้าของเสียงประหลาด นาโชติกับแย้มมองตาม พลันได้เห็นบางสิ่ง ลักษณะเหมือนกับลิงค่าง มันโหนไปมาช้าๆ บนเรือนยอดของพุ่มไม้สูงลิบ พลานอุ่นช่วยฉายไฟอีกแรง ให้สองคนทางนี้ดูให้เต็มตา พอเพ่งตาดูให้ดี มันเป็นลิง จะด้วยอุปทานก็ตาม แต่มันตัวใหญ่มากๆ รูปหน้าก็แปลกเกินลิงที่รู้จัก มันโหนไปทางนู้นทีทางนี้ที ไม่นานก็จับอยู่ที่กิ่งไม้หนึ่งสูงลิบ นาโชติรู้สึกใจคอไม่ดี หรือมันหาทางข้ามมาที่ต้นไม้ที่เราขัดห่าง พลาน ช่วยบอกหน่อย มันใช่ลิงใช่ไหม นาโชติรู้สึกว่ากว่าจะเปล่งเสียงออกมาช่างยากเย็น ผิดกับแย้มที่มองดูด้วยสีหน้าเฉยชา มันคือผีโป่งข้าง ไม่ต้องกลัวครับ ผมขอสมาลุกขเทวดานางไม้ไว้แล้ว มันข้ามมาต้นไม้เราไม่ได้หรอก ผีโป่งข้างตนนั้นขย่มขวัญคนอีกครู่ใหญ่ ในที่สุดมันก็จากไปเอง แย้มมีประสบการณ์นั่งห้าง สั่นหัวแล้วขยับหาที่เอนหลังพักสายตา ตอนดึกๆ ถ้าสัตว์เข้ามากินลูกระบก พรานคงบอกเอง เหมือนพี่แกจะผิดหวังที่ไม่เจออะไรเด็ดๆในป่าแห่งนี้ มันก็เหมือนป่าที่เคยไปเที่ยวมาก่อนหน้า เวลาล่วงไปช้าๆ จาก2 ทุ่มเป็น3 ทุ่ม และ4 ทุ่ม ในที่สุดน้ำค้างกลั่นตัวเป็นหยดน้ำ ลมพัดมาที มันตกลงมาราวกับฝน โดนตัวคนทำเอาสะท้านกับความเย็นเฉียบ นาโชติกำลังเคลิ้มเคลิ้มเป็นอันสะดุ้งตื่นทุกที คิดจะเอนหลังนอน ติดพี่แย้มนอนกินที จู่ๆมีเสียงแหลมดังแปลกๆขึ้นมาอีก คนบนห้างรู้สึกได้ถึงเหตุประหลาดอีกครั้ง เพราะเมื่อมองเข้าไปในราวป่า อาศัยจันทร์ส่องมาเป็นลำ อาผิวดินเป็นสีเงิน นาโชติคล้ายจะเห็นบางสิ่ง เคลื่อนไหวไปมาคล้ายนกกระโดดโลดเต้นในลานนั้น มันคือเจ้าของน้ำเสียงประหลาด ฝ่ามืออันเย็นเฉียบของพรานอุ่น เอื้อมมาแตะตัวนาโชติเหมือนจะบอกความใน แกยังอยู่ทั้งคนไม่ต้องกลัว ขณะที่อีกห้าง มีเสียงขยับตัวอันเกิดจากเสื้อกันฝน น้ำค้างลงแรงไม่ต่างจากฝนตก ต่างหาวิธีบรรเทากันไป สองคนนั้นรับรู้การมาถึงของเจ้าของเสียงประหลาดเช่นกัน มันคือเสียงอะไรหรือพราน นาโชติแค่นเสียงถามอีกครั้ง ลมหายใจออกมาเป็นไอน้ำ เสียงนกครับ ผมไม่ได้ยินมันมานานแล้ว ไม่เป็นมงคลด้วยนี่สิ นกอะไรของพราน ร้องเสียงแปลกชอบกล นกทับสมิงคลา คำตอบของพรานอุ่น ยิ่งทำให้คนฟังไม่เข้าใจไปกันใหญ่ เคยได้ยินแต่งูทับสมิงคลา ตอนนั้นพี่แย้มงัวเงียตื่นขึ้นมาแล้ว จากการขยับตัวไปมาของเพื่อนร่วมห้าง เดินป่ามาหนักทำเอาพี่แกเพลียจัดได้เหมือนกัน บีบนวดแขนขาตนเองเป็นการใหญ่ ปากก็ร้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีก แล้วมันคือเสียงอะไรข้างนอก ฟังแล้วขนลุก นาโชติไม่ตอบ อาจเพราะยังเรียบเรียงคำพูดไม่ถูก ในหัวมันสับสนไปหมด พรานอุ่นเปลี่ยนมานั่งท่าคุกเข่าในท่าทะมัดทะแมง ได้เปลี่ยนเอากระสุนเดิมออก เอากระสุนเก่าคล่ำจากในไทย ออกมาจบหน้าผาก เหมือนจะอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์ แล้วยัดลงไปในรังเพลิง แย้มเห็นอาการของพรานอุ่น รู้ว่าต้องมีสัตว์เข้ามาแน่ จะแปลกใจก็ตรงเสียงประหลาดที่ดังอยู่ขณะนี้มากกว่า พราน มีเก้งเข้ามาทางปืนหรือเปล่า แล้วมันเสียงอะไร ดังแกว่งแกว่งหน้าขนลุก ดูเฉยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น แล้วพรานก็ชี้นิ้วไปที่ลานดินโล่งๆที่แสงจันทร์ส่องลงมาเป็นดวงเฉิดฉายท่ามกลางความมืดรอบด้าน ตรงนั้นมีสัตว์ปีกชนิดหนึ่ง มันกระโดดไปมากับกระพือปีกดังพลึบพลับ ลำตัวขนาดอีกาได้ ขนสีน้ำตาล มีงอนสีเขียวปลายแดง ที่จำแนกได้ก็เพราะ มีคนอีกห้างฉายไฟไปโดนตัวมันเข้า นาโชติพึมพำกับตัวเอง ไม่รู้มันเป็นนกชนิดไหนกันแน่ อาจจะเหมือนลิงเมื่อตอนหัวค่ำคือเป็นนกหากินกลางคืนชนิดหนึ่ง เช่นนกฮูก เสียงที่ผิดเพี้ยน อากาศที่เย็นเฉียบ ทำให้ทุกอย่างผิดแผกไปจากที่ควรเป็น อาการของพรานอุ่นเหมือนจะยิงนกตัวนั้น แต่ไม่เลย แกแค่ประคองปืน แล้วมองไปที่มันไม่วางตา คนที่เหลือก็เงียบตาม ไม่พูด ไม่กระดิกตัวกันเลย หรือแทบจะไม่หายใจด้วยซ้ำ ทันใดนั้นเอง นาโชติเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างเป็นเงาตะคุ่ม คล้ายคนกำลังเดินมุ่งมาทางนี้ พอคนบนห้างฉายไฟไป ร่างนั้นก็หลบแวบ แม้ไฟฉายหลายกระบอก พยายามส่องกลับไม่เห็น พอดับไฟก็เห็นอีก คล้ายกับว่าสิ่งนี้เป็นวัตถุโปร่งใส แสงไฟจึงส่องผ่าน พรานอุ่นหันมาสั่งไม่ต้องฉายไฟแล้ว เขาไม่ให้เราเห็นตัวได้ง่ายๆหรอก นาโชติมั่นใจว่าที่เห็นนั่นใช่คนแน่ๆ แล้วยังเดินไวเสียด้วย ไม่ทันไร ก็มาถึงต้นไม้ที่เราขัดห้างอยู่ อาศัยแสงจันทร์รำไร มองออกว่าที่เห็นนั่นคือผู้หญิง เดาได้จากรูปร่าง เธอถือกระจาดแปลกๆมาด้วย แต่ท่าทางจะเป็นชาวบ้านแถวนั้น ในที่สุด เธอก็เดินมาหยุดแหงนหน้ามองคนบนห้าง ราวกับว่าเธอตั้งใจจะมาหา ไม่ได้เผอิญผ่านมา เธอพยายามเรียกให้เราลงไป นาโชติเกือบจะออกปาก พอดีนายพรานเตะปากให้เงียบเข้าไว้ ขณะนั้นพวกเราทำได้เพียงนิ่งงัน แม้หัวใจเต้นแรง เมื่อเห็นว่าพรานกำลังเล็งปืน ไม่ผิด แล้วพรานกำลังจะยิงผู้หญิงคนนั้น ตอนนั้นนาโชติคิดจะร้องห้าม แต่ไม่ทันแล้ว พรานยิงปืนใส่ผู้หญิงคนนั้น เสียงปืนดังหนักหน่วง ทำเอาสะดุ้งไปตามกัน นาโชติกับพี่แย้ม เห็นผู้หญิงร่างกระเด็นไปตามแรงถีบของลูกปืน ต่างตกใจกันมาก ไม่คิดว่าพรานจะกล้ายิง นาโชติไม่ทันร้องออกมา ในเมื่อเห็นเป็นคนแล้ว ทำไมถึงยิง พรานกางมือห้ามไม่ให้พูด เพียงแค่ทำเสียงจุจุในปากเหมือนเดิม แล้วชี้ลงไปข้างล่าง ปรากฏว่าผู้หญิงหายไป ที่เห็นมาแทนคือเสือโคร่งตัวใหญ่ ดิ้นปัดเป๋ไปมา พอยันตัวขึ้นมายืนได้ มันคำรามเสียงดังมาก นาโชติหัวใจแทบวายเลยตอนนั้น ไม่เคยเห็นเสือตัวเป็นๆ แล้วยังใกล้ขนาดนี้ มันเดินวนไปมารอบต้นไม้ หาทางปีนขึ้นมา แต่เพราะห้างผูกไว้สูงเกินไป พอปีนขึ้นมาได้เล็กน้อย ร่างใหญ่โตของมันก็รูดลงไป ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ต้องกลัวครับ ขอเพียงเราไม่ลงไป มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก นอกจากกระสุนล้างอาถรรพ์แล้ว พรานอุ่นยังมีเสือพยนต์ปากก็บอกเดี๋ยวมึงเจอดีแน่ ทันใดนั้น ข้างล่างเกิดเหตุชลมุนขึ้นอีก คราวนี้ใช้ไฟฉายส่องลงไปให้รู้แน่ มันคือเสือโคร่งขนาดใหญ่ ทั้งสองตัวกำลังต่อสู้กัน จนไม้เล็กไม้น้อยบริเวณนั้นแหลบยับ ฝุ่นผงกระคลุ้ง พรานอุ่นยกปืนยาวขึ้นประทับบ่าอีกครั้ง แล้วลั่นไกทันที พอสิ้นเสียงปืน เราก็เห็นเสือโคร่งตัวหนึ่ง กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง พอตั้งหลักได้ มันก็กระโจนแผ่วไปที่ดงไม้ข้างหน้า พรานร้องสั่งเสืออีกตัวอย่าตามไป ให้คุมเชิงอยู่ที่เดิม แกเปลี่ยนสมาธิ จัดแจงเอาสายสิญจน์มาพันรอบๆเอวอีกสองคน เพื่อช่วยให้หายจากอาการพลั่นพรึงขนพองสยองเกล้า นาโชติมีคำถามมากมายเป็นร้อยพันคำ แต่ไม่อาจปริปากออกมาได้เลยแม้แต่คำเดียว คราวนี้พรานอุ่นเลือกจะปลอบโยนด้วยการพูดถึงผู้หญิง คนที่เราเห็นในทีแรก คงถูกมันกินไปแล้ว เสือสมิงจึงใช้รูปกายของเหยื่อ มาหลอกตาคนบนนี้ และอีกคำถามหนึ่ง ในตอนที่ช่วยกันฉายไฟทำไมถึงไม่เห็น นั่นเพราะเป็นมายาที่มันสร้างขึ้น ในเมื่อร่างจริงคือเสือโคร่ง ดีนะที่พรานรู้ทัน เพราะผู้หญิงที่ไหนจะมาเดินป่าตอนกลางดึกแบบนี้ พี่แยมพูดจบ ก็เป่าลมจากปากอย่างโล่งอก แล้วเสือตัวข้างล่างล่ะพราน ยังอยู่อีกตัวนะ นาโชติกดนิ้วลงไปข้างล่าง ไม่มีแล้วครับ นายลองส่องไฟลงไปดูสิ ไม่ใช่นะพราน ข้างล่างนั่น ผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ นาโชติเสียงสั่นไม่หาย ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเลย เสือจากไปแล้วก็จริง แต่ผู้หญิงยังอยู่ ยืนนิ่งเป็นเงาดำ เงยหน้ามองขึ้นมา ถึงมองไม่เห็นแววตา ยังรู้สึกได้ถึงกระแสจิตอาฆาต พรานอุ่นครางในลำคอหนักๆ แกไม่รอช้า ล้วงเอาตะกรุดดอกเล็ก ออกมาจากย่าม เป่าคาถาปลุกเสก แล้วก็ขว้างไปที่เงานั้นทันที มันมีเสียงร้องดังกรีดดังลั่นป่าไปหมด แล้วเงานั้นก็หายวูบไปเลย พอเงาดำหายไป ป่าก็กลับมาสงบทันที ที่รู้ได้คือเสียงนก เสียงแมลงกลับมาดังอีกครั้ง คล้ายกล่อมคนบนนี้ให้คลายจากอาการวิตก ไม่ต้องกลัวครับ ผมให้สายสิญจน์แล้ว พรุ่งนี้รับรองไม่มีผมร่วงสักเส้น ต่อจากนี้มันทำได้แค่หลอกหลอนเราเท่านั้น พราน ผมถามจริงๆ ตอนนั้นเห็นเป็นคน หรือเห็นเป็นเสือ ผมก็เห็นเป็นคนครับ แต่มั่นใจมันหลอกตาเราแน่ ตั้งแต่ได้ยินเสียงนกทับสมิงคลาออกมาเตือน สัตว์สองชนิดนี้เป็นอริกัน ขอให้จำไว้ว่าถ้าได้ยินเสียงนกชนิดนี้อีก แสดงว่าเสือสมิงกำลังจะมา พรานใจแข็งจริง ขนาดเห็นเป็นคน ยังยิงออกไปทั้งอย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างเราเราคงไม่กล้ายิง พี่แยมรู้สึกทึ่ง เที่ยวป่าครั้งนี้ได้ประสบการณ์คุ้มค่าจริงๆ และพรานอุ่นจะถูกจารึกชื่อ เป็นยอดพรานคนหนึ่งที่ตนเองรู้จัก ถ้าไม่ยิงไม่ไล่ไป มันจะหาทางสะกดเอาคนลงไปได้ครับ เป็นกฎที่พรานทุกคนก็รู้ ผมเลยยิงไว้ก่อน เพราะเชื่อว่าไม่มีผู้หญิงที่ไหน จะมาเดินป่ากลางดึกแบบนี้ พรานสรุปออกมาก่อนจะนิ่งไป นาโชติกับพี่แย้มไม่คิดต่อคำถาม ได้แต่สดับฟังเสียงน้ำค้างหล่นลงมา ราวกับเสียงฝน พอฉายไฟออกไป เจอคลื่นหมอกขาว กับหยดน้ำโปรยปลายลงมาดังเข็มสีเงิน ความงดงามของธรรมชาติ มักแฝงด้วยความทารุณเสมอ คืนนั้นแต่ละคนข่มตาหลับไม่ได้เลย อากาศยิ่งหนาว มันเสียวแปลบในกระดูก อาศัยเบียดเบียดกันอิงไออุ่น ตอนนั้นกลิ่นตัวของใครเป็นใคร มันปนกันหมดแล้ว พรานอุ่นหัวเราะในลำคอชอบใจ เอ่ยเสียงเรียบ ถ้าจะรักเที่ยวป่า มันก็เจอแบบนี้ มันคือความทรมานบันเทิงอย่างแท้จริง ก่อนที่แสงแรกของรุ่งอรุณจะมาเยือน ถึงได้เผลอสติหลับไปบ้าง พรานอุ่นบอกให้เรารีบลงจากห้าง เดินทางออกจากป่าอย่างเร่งด่วน โดยที่แกไม่บอกเหตุผล ทำไมถึงรีบเช่นนั้น เราเดินกันเร็วมาก แทบไม่ได้พัก อาศัยว่าทางเดินลงเขาเสียส่วนมาก ทำให้ใช้แรงไม่เท่าขามา จนทุกคนพ้นออกจากชายป่า พรานบอกให้หยุดพักได้ ทำเอาพวกคนหนุ่มยังร่วงลงไปนั่งแผ่กับพื้นอย่างหมดสภาพ พรานบอกโดยไม่ต้องให้เราถาม ในเมื่อสีหน้าแววตาบอกเช่นนั้น ถ้าเรายังไม่ออกจากป่า เขาจะตามมาเล่นงานไม่เลิก ลำพังแกคนเดียวไม่กลัว แต่มากันหลายคน แกเกรงจะพลาด กว่าที่ทั้งสามคนจะเดินทางกลับมาที่บ้านพักพนักงานรถไฟ เวลาก็บ่ายมากแล้ว นาโชติทั้งอดนอนเสียขวัญ ทำท่าจะเป็นไข้ สายสิญจน์ของพรานอุ่นศักดิ์สิทธิ์จริง พอตื่นขึ้นมาหลังจากได้พักผ่อนพอแรง ร่างกายหนุ่มแน่น ก็กลับมาพร้อมสู้งานอีกครั้ง ยังคิดเลยว่า เมื่อวานที่ไปผจญกันมาเป็นเพียงฝันไป แต่เรื่องจะให้ไปเที่ยวป่ากับพรานอุ่น คงต้องทบทวนหลายตลบ ต่อมาทั้งสามคน หาโอกาสเที่ยวป่าอีกหลายครั้ง จนคราวที่ต้องโยกย้ายไปตามวาระ แต่ไม่มีครั้งไหนเลย จะตื่นเต้นเท่ากับนั่งห้างกับพรานอุ่น นาโชติทบทวนเรื่องราวมาได้เพียงเท่านี้ ด้วยก็ดึกมากแล้ว ก่อนจะเคลิ้มหลับไปในที่สุด และเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ